เดี๋ยวจะมาสอนนะครับ วิธีการจับคู่ บี เอ็ม เอส นะครับ สมาร์ทโฟนจะเป็น Android นะครับ แอปพลิเคชันก็จะเป็นของตัว Ant นะครับ หน้าตาก็จะเป็นรูปมด อ่า อ่ะ โอเค เป็นตัวนี้นะ ก่อนที่จะจับคู่นะครับ ต้องให้มาหน้า Setting นะครับ คือไปเปิดบลูทูธก่อน อ่า แต่แล้วก็ค้นหานะครับ เราก็จะเจอเป็น บี เอ็ม เอส นะครับผม อืม โอเค รู้สึกจะเชื่อมต่ออยู่สองตัว อ่า ทีนี้นะครับ ให้เรานะครับใส่ password นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กดตกลงนะครับผม อ่ะ มันก็จะเชื่อมต่อนะครับ อันนี้คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม กดออกมาเลย ออกมาปุ๊บ เราก็ไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวมันจะค้นหานะครับผม อ่า อ่า บี เอ็ม เอส นะครับผม ชึบ โอเค อันนี้ connect เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ตั้งเป็นแบตเตอรี่นะครับ LiPo สี่ หรือฟอสเฟตนั่นเอง อ่า อันนี้ บี เอ็ม เอส รับรู้นะครับ มีเสียงแล้ว อันนี้เป็นพารามิเตอร์นะครับผม ปกติอันนี้จะเป็น แปด เอส นะครับ แต่ทีนี้ผมอุตรินะครับ แบตมันเหลือ ผมก็เลยต่อเป็น เก้า เอส แทนนะครับ การ setting ก็จะมีนะครับ number นะครับ เซลล์แบตเตอรี่ สำหรับลูกค้าที่สั่งแบตเตอรี่ไปผมตั้งไปแล้วนะครับ ไม่ต้องตั้ง อันนี้ผมก็จะใส่เป็น เก้า เก้า นะครับผม เออ ผมใช้ เก้า เซลล์ โอเค save นะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่ต้องตั้งครับผม เป็น auto ทั้งหมดนะครับ ส่วนกระแส Overcharge Protect Discharge Protect อันนี้ปล่อยเลยนะครับ ทุกอย่าง auto หมด อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับผม ตอนนี้ก็คือเป็นทั้งหมด เก้า เซลล์นะครับ หน้าจอของ Android ก็จะประมาณนี้ครับ โวลต์อยู่ที่ สามสิบ โวลต์นะครับผม ไม่มีการชาร์จนะครับ แต่ Discharge เปิด เดี๋ยวผมจะเปิด ผมจะเปิดการชาร์จนะครับผม มาที่หน้า control โอเค เราจะเปิดการชาร์จนะครับ โดยสั่งหนึ่งครั้ง นี้เครื่องรับรู้แล้วนะครับ มีเสียงแล้ว อ่ะ มาดูหน้า real time ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ทั้งชาร์จ ทั้ง discharge การใช้งานมีเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าจอของ iPhone นะครับ จะเป็นอีกแบบนึง